สวัสดีครับ มาพบกับช่องเลิศรสโภชนาสอนสูตรอาหารสไตล์เยาวราชนะครับ วันนี้นะครับเป็น รายการพิเศษนะครับ เป็นการทำเก๊กฮวยนะครับ เพื่อจะขายหรือว่าเพื่อจะทานเองก็ได้นะครับ เก๊กฮวยนี้นะครับ ผมซื้อมาจากแมคโครนะครับ เป็นดอกเก๊กฮวยนะครับ ที่พิเศษคือจะมีแถมเม็ดเก๊กฮวยมาให้ด้วยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้จักเม็ดนี้นะครับ เม็ดเก๊กฮวยนะครับ ช่วยในเรื่องกลิ่นหอมนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ เม็ดเก๊กฮวยนะครับ อันนี้หาซื้อได้นะครับ แถมมาแค่ 4 เม็ดนะครับ วันนี้เราใช้ประมาณ 3 เม็ดนะครับ ในการทำนะครับ ครั้งหนึ่งใส่ประมาณ 3 เม็ดเนี่ยครับไม่เยอะนะครับ แล้วเราก็เอาถ้วยมานะครับ ถ้วยขนาดนี้นะครับ เราเอามาใส่นะครับ ผ้าขาวนะครับ แล้วก็เอาเก๊กฮวยใส่ลงไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดลงไปนะครับ ทำการผูกนะครับ ผูกให้แน่นนะครับ อย่าให้มันหลุดนะครับ ผูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ผูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะผูกครั้งที่2นะครับ อันนี้ครั้งแรกก่อนนะครับ อย่าให้เศษเม็ดเก๊กฮวยตกลงไปนะครับ ผมจะผูกให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ผูกอีกรอบหนึ่งนะครับ ผูกแบบนี้เพื่อจะให้แกะง่าย ๆนะครับ เท่านี้นะครับ กดให้มันแบนๆนะครับ กดให้มันแบนๆแบบนี้นะครับ มันจะได้ลงน้ำนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับขั้นตอนนะครับ เราก็จะเตรียมน้ำตาลนะครับ เราก็จะนำที่เราทำเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กดมันลงไปนะครับ กดมันลงไปสักพักหนึ่งนะครับ มันอาจจะลอยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ กดลงไปก่อนนะครับ พยายามให้ตรงฝั่ง ก้นนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วเรานะครับ ก็ใส่น้ำตาลนะครับ ที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ น้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ 20-30 นาทีนะครับ รอให้มันเข้าที่นะครับ เราก็มาคอยกดมันเรื่อยๆนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยสีมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ รอจนน้ำเดือดได้ที่นะครับ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ที่แล้วนะครับเราทิ้งไว้ประมาณ 30-35 นาทีนะครับ30 นาที35 นาทีหรือ40 นาทีนะครับสีก็พอจะได้แล้วนะครับเราปิดไฟนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงไปหน่อยนะครับกดให้สีมันออกนะครับ แล้วเราก็ต้องปิดฝาทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆนะครับ หรือท่านใดรีบนะครับบางท่านทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับสีมันก็จะเข้มขึ้นอีกหน่อยนะครับท่านใดรีบเนี่ยสามารถเอาหม้อใบนี้ไปแช่น้ำนะครับแช่ในกระมังนะครับแล้วก็เอามากรอกลงขวดได้นะครับ ใส่ภาชนะได้เลยแช่ตู้เย็นไว้อร่อยนะครับก็ถ้าก่อนจะใช้นะครับสังเกตดูนะครับถ้ามี ดอกเก๊กฮวยหลุดออกมานะครับก็กรองซะหน่อยนะครับหาภาชนะกรองซะก่อนนะครับก็เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับได้เก๊กฮวยที่หอมหวานชื่นใจนะครับอร่อยครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ